ต่อนะคะ การเข้าใช้ Facebook นะคะ เรามาดูส่วนประกอบ อันนี้ไปดูของจริงเลยนะคะ จากครั้งที่แล้ว สัญลักษณ์ F ตัวนี้ก็คือสัญลักษณ์อะไรคะ เขาเรียกว่าเป็นโลโก้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นโลโก้ของช่องนะคะ เพื่อในการค้นหา Facebook นั่นแหละ หรือสัญลักษณ์ของ Facebook หรือเรียกว่าโลโก้นะคะ ต่อไป ตัวต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวนี้มันอาจจะมองไม่เห็นเนาะ มันจะมีแท็บเมนูอยู่ข้างบนนี้นะคะ แท็บเมนูต่างๆนะคะ การสร้างกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกว่าแท็บเมนูนะคะ การเข้าหา Facebook ต่างๆ ตั้งค่าต่างๆ ได้ไหมคะ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ เนี่ย ส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็นแท็บเมนูนะคะ ลูกนะ อย่างเช่นอันนี้อะไรคะ เกี่ยวกับ น่าจะเป็นการดูไลฟ์เนาะ อันนี้เกี่ยวกับการตลาด อันนี้เกี่ยวกับกลุ่ม อันนี้เป็นการเพิ่มเติม อาจจะมีแอปพลิเคชัน อันนี้สร้าง อันนี้ message นะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไรลูก อันนี้การแจ้งเตือน ตัวนี้ก็บัญชีของเราอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือเขาเรียกว่าแท็บเมนูนะคะ อันนี้ให้เห็นจริงเลยเนาะอ่ะสมมุติแม่ไปที่อ่ะ ส่วนอันที่3อ่ะมาตัวนี้ส่วนที่3ส่วนตรงนี้โล่งๆแบบนี้ส่วนนี้ส่วนที่3ส่วนนี้คือการแสดงโปรไฟล์ของเรา แสดงยังไงอ่ะกดเข้าไปสิ เนี่ยโปรไฟล์ของเรา โปรไฟล์หรือเขาเรียกว่าภาพประจำตัวของเรา เวลาคลิกเข้าใช้ก็จะเห็นภาพนี้ โปรไฟล์ของเราเขาบอกว่าการตั้งโปรไฟล์นะถ้าอยากให้คนเข้ามาแล้วจดจำ ถ่ายแค่นี้ลูกครึ่งตัว จากหัวถึงแค่ประมาณช่วงนม แล้วก็ถ่ายเอาความจริงของเรา บางคนตั้งโปรไฟล์ไม่เคย เอารูปหมาตั้ง เอารูปภาพวิวตั้ง เอารูปภาพอาหารตั้ง อย่างนั้นเขาจะไม่เห็นตัวตนของเรา เขาจะไม่รู้จักเราก็จะจำเราไม่ได้ ฉะนั้นการสร้างโปรไฟล์เป็นการให้เขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเราให้เขาจำตัวตนของเราได้ เราเป็นคนร่าเริงแล้วก็ ยิ้ม เราเป็นคนแบบว่าเคร่งขรึมหน่อยเราก็ทำหน้าแบบว่าเครียดอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เขาเห็นหน้าเราชัดเจน เปิดหน้าออกนะคะ พยายามอย่าใส่หมวก อย่าปิดแมสเขาบอกว่าปิดแมสนี่เป็นการเขาไม่รู้เลยว่าเราเป็นใคร ถ้าอยากให้เรารู้อยากสร้างตัวตนบางคนอยากจะมี Facebook บางคนมีคนติดตามมาก Facebook ทำอะไรได้อีกลูกค้าขายได้ใช่ไหมลูก เปิดเพจให้ความรู้ต่างๆได้ ฉะนั้นทำยังไงให้คนเข้ามาแล้วจำเราได้ก็คือเป็นโปรไฟล์เขาบอกว่าเจ้าโปรไฟล์ตัวเนี้ย ไม่ควรเปลี่ยนบ่อย เพราะคนที่เข้ามาเขาจะจำเราไม่ได้เอาแล้วเปลี่ยน หรือถ้าเกิดเราใช้รูปแบบเล็กๆ เอาวิว แต่เน้นตัวเล็กๆเขาจะจำเราได้ไหม มองไม่เห็นหน้าเลยใช่ไหม อันนี้แม่ก็ยังสร้างผิดนะแม่ต้องเอาประมาณครึ่งตัว ให้เห็นเนี่ยแค่หน้าเรานะคะ อันนี้คือหลักการสร้างโปรไฟล์ นะคะ ต่อไปอันที่4อันต่อไปส่วนนี้ ส่วนนี้เนาะส่วนนี้ ส่วนนี้ส่วนคุณคิดอะไรอยู่เพลินพิศพอชื่อแม่เขาก็ถามว่าคุณคิดอะไรอยู่เพลินพิศเห็นไหมเขาบอกว่าตอนนี้บอกว่าวิดีโอถ่าย วิดีโอทอดสดถ่ายทอดสดได้ด้วยไลฟ์สดได้นั่นแหละแล้วก็แนบรูปแนบไฟล์แสดงความคิดเห็นได้นะคะแนบวิดีโอได้อันนี้เขาจะบอกเลยฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนในการโพสต์หรือแชร์ข้อความภาพวิดีโอหรือลิงก์ต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งการถ่ายทอดสดต่างๆได้ส่วนนี้นะคะส่วนที่เขียนว่าคุณคิดอะไรอยู่เพลินพิศต่อไป ส่วนต่อไปส่วนแอปพลิเคชันคือตัวนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ นี่แอปพลิเคชันต่างๆให้ใช้งานข้อความฟีดข่าวสภาพอากาศนี่เยอะแยะมากเลยมีเกมนะคะเยอะแยะมาก ต่อไป มาหน้าถัดไปอันนี้ให้เห็นส่วนประกอบชัดเจนเนาะส่วนถัดไปเอาส่วนนี้ Story ไหน Story ไหน Story แม่อยู่ตรงไหน Story แม่อยู่ตรงไหนแม่หา Story ไม่เจอ ตรงนี้ไหม Story ไหมตรงนี้เนาะ ตรงนี้แหละเขาเรียกว่า Story เห็นไหมแม่ยังต้องถามพวกหนูเลย กดไม้เห็นเนี่ยเขาบอกว่าสร้าง Story นะคะเนี่ยก็มีบางคนหลายคนก็สร้าง Story ไว้แล้วเรากดดูตรงนี้ก็ได้ค่ะเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆกับโปรไฟล์ของเรา นะคะเป็น Story Story คืออะไรแล้วแต่ว่าเราจะโพสต์เรื่องราวอะไรต่างๆใช่ไหมคะแล้วเราก็กดถามว่า Story เนี่ย เราจะสร้างไม่สร้างก็ได้ใช่ไหมคะเราจะโพสต์ธรรมดาก็ได้หรือให้ขึ้น Story ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้แม่เขาไม่ค่อยถนัดนะสร้าง Story บางครั้งแม่ก็ไม่แชร์นะคะแม่ก็ไม่ค่อยแชร์เท่าไหร่ต่อไป สร้าง Story เสร็จปุ๊บเรามาที่ ตัวนี้ นะคะโฆษณา เรามาดูส่วนของโฆษณาก็นี่แหละค่ะ เนี่ยเป็นโฆษณาต่างๆเห็นไหมคะนี่มันจะมีโฆษณานะคะ เป็นข่าวเป็นโฆษณาต่างๆนะคะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ Facebook บ้างนะคะเนี่ยเป็นโฆษณาเป็นข่าวต่างๆเห็นไหมเนี่ยโกดังอะไรเนี่ยโกดังหนังอะไรก็ว่าไปโอ้โปรเจกต์เนี่ยอินจงอินจันอันนี้ ตามหาใครนะเนี่ย ตามหาศพลอยน้ำเจ้าพระยาไม่ใช่ฆาตกร เขาเจอแล้วไม่ใช่เหรอศพเขาเจอคนแล้วไม่ใช่เหรอเจอแล้วเป็นผู้หญิงเนาะนั่นแหละเห็นไหมเราก็สามารถ อะไรคะทันข่าวทันเหตุการณ์ได้จาก Facebook นะคะต่อไปห้องสนทนาอยู่ตรงไหน ห้องสนทนาอยู่ตรงไหนอยู่ตรงแชทตรงนี้นี่แหละนะ message ถูกต้องลูกน่ารักมากเนี่ยเราจะสนทนาก็ได้เราก็จะไปสมมุติเราจะสนทนากับคนนี้เราก็กดไปที่คนนี้ สนทนากับเขานะคะได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดใช้ ในตัวเนี้ยไลน์วิดีโอคอลได้ไหม วิดีโอคอลได้ไหมลูกได้เหมือนกัน ในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กก็ทำได้ถ้าเกิดมีกล้อง ถ้าเกิดเรามีกล้อง สมมุติว่าถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะธรรมดาบางคนไม่มีกล้องมันสมัยก่อนเนาะแต่ทุกวันนี้เขามีกล้องแล้วกล้องติดกับคอมหรือเขาไม่มีกล้องก็ซื้อมาติดเพิ่มเราก็วิดีโอคอลเห็นหน้ากันได้ อันนี้ก็ เห็นไหมคะพูดคุยกันได้สื่อสารกันได้ปกตินะคะ มีส่วนไหนอีกน่าจะจบแล้วทีนี้ให้เด็กดูเขาบอกว่าประโยชน์จาก Facebook นะคะนอกจากในการพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลติดตามข่าวสารส่งไฟล์หรือเอกสารเป็นแหล่งเรียนรู้เผยแพร่ผลงานประชุมกลุ่มสนทนาเห็นหน้ากันอันนี้ก็คือประโยชน์ของ Facebook แม่ขออนุญาตจบที่ประโยชน์